สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนกกหนามอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับบ้านสวนกกหนาม พร้อมๆกับน้องยิมโนคาลิเซียมค่ะ เกิดเหตุฉุกเฉินค่ะทุกคน ตอนนี้น้องยิมโนคาลิเซียมของเราได้รับผลกระทบจากหน้าฝนที่ผ่านมาค่ะ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างจะชื้นค่ะ ในโรงเรือนของเรา จะเป็นโรงเรือนที่มุงด้วยพลาสติกใสคลุมด้านบนนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นมุ้งตะข่ายอะค่ะ มุ้งตะข่ายแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งไอความที่เป็นมุ้งตะข่ายอะค่ะ เวลาฝนตกอะน้ำหรือว่าละอองน้ำฝนก็จะสามารถกระเซ็นเข้ามาได้นะคะ หัวน้องๆก็จะเปียกชื้น พอหัวของน้องๆเขาเปียกชื้นบ่อยๆเข้าอะค่ะ ประกอบกับความชื้นตอนช่วงหน้าฝนที่มันไม่ค่อยจะมีแดด ก็ทำให้เกิดเชื้อราขึ้นค่ะ เชื้อรานี่แหละค่ะ ทำให้เกิดโรคที่เราเพิ่งจะเจอในน้องแคคตัสได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ว่าเป็นโรคอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงรอยดำๆจุดๆอะค่ะ เดิมทีจากคลิปก่อนที่เราทำคลิปของยิมโนคาลิเซียมไปนะคะ เราคิดว่า น้องน่าจะเป็นเชื้อราพวกแคนเกอร์ แต่จริงๆแล้วพอไปหาข้อมูลนะคะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้าย กับลักษณะนี้เลย โรคนี้ที่น้องยิมโนคาลิเซียมที่สวนเราเป็นอยู่อะ คล้ายๆกับ โรคที่เขาเรียกว่าตัว แอนแทรคโนดหรือแอนแทรคโนดเราไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ แต่เป็นเชื้อราชนิดนึงค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าโรค จุดราดำ เอาเป็นว่าเราขอเรียกว่าโรคราดำแล้วกันนะคะ จะได้เข้าใจง่ายนะ เนี่ยค่ะ เป็นจุดดำๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ น้องต้นนี้ก็เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องแยกออกมารักษานะคะ เห็นไหมคะ ความดำของน้อง ที่เป็นคราบขาวๆข้างบนนี้จะเป็นคราบของไตรโคเดอร์มานะคะ ปกติเราลดตัวไตรโคเดอร์มาอยู่นะ แต่ว่าไม่น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ข้างนอกโรงเรือนแล้วกันนะคะ เพราะว่าอากาศข้างในร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่เราแยกออกมานะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ เนี่ยต้นแรกจากคลิปก่อนที่เป็นคลิปของยิมโนคาเลเซียมใช่ไหมคะ ที่เราเจอว่าเขาเป็นโรค จุดราดำอะค่ะ ก็คือเนี่ยเยอะมาก ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้แน่นะคะ ว่าเขาเป็นอะไรนะตอนแรกอะคิดว่าเขาน่าจะเป็นโรคแคนเกอร์ แต่พอไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ต้องขอบคุณข้อมูลจากสวนไม้ทรายของอาจารย์มารุตมากเลยนะคะ ให้ข้อมูลไว้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอลักษณะโรคของแคคตัส ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ สามารถไปหาข้อมูลได้เลยนะคะ เพราะว่าเขียนเอาไว้ดีมากๆเลย ซึ่งลักษณะที่ เราอ่านเจอเนี่ย มันคล้ายๆกับตัว แอนแทรคโนส หรือ แอนแทรคโนส โรคราดำอะค่ะ ไม่น่าจะใช่แคนเกอร์ หรือจะใช่ก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเป็นโรคราดำก่อนนะคะ แล้วก็เลยหายาที่จะมารักษา เจ้าตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรักษาไปแนวทางของโรคราดำก่อน นอกจากน้องต้นนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างน้องด้านหลังให้ดูด้วย เดี๋ยวอันนี้วางก่อน นี่ค่ะ เป็นเยอะมาก เนี่ย จะเป็นแบบจุดจุดดำๆ ซึ่งเราลองแงะดูแล้วนะคะ คือเขากินเข้าไปถึงเนื้อข้างในเลยอะค่ะ การรักษาที่เราอ่านมาก็คือเราจะต้องแบบ แคะ ไอตัวดำๆพวกเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ออกนะคะ ออกให้หมดจนถึงเนื้อข้างในเลยนะ เสร็จแล้วก็เอาแบบยากันราที่ใช้รักษาตัวเนี้ยค่ะ เอามาทา แล้วก็อาจจะต้องมีฉีดพ่นในการควบคุมโรคด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะรักษาได้หายหรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เข้าขั้นโคม่าเลยนะคะเนี่ย ร่องรอยของไตรโคเดอร์มาเดิมยังมีอยู่เลยค่ะ แต่ว่าน่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ ช่วงหน้าฝนจะบอกว่าเราก็ หลงหลง <laughs> ลืมลืมละเลยไปด้วยล่ะค่ะ ไม่ค่อยจะได้พ่นตัว ยากันรานะคะ ก็คิดว่าไม้เขาน่าจะพออยู่ได้ เพราะว่าเราก็พ่นไตรโคเดอร์มาอยู่ตลอด แต่ว่าเอาไม่อยู่ค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้เสียใจมากเลยอะ ดูเจ้าคริสตาต้าไร้หนามตัวนี้ค่ะ ก็เป็นกับเขาด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยดำมากเลยอะ <laughs> น่าเกลียด <laughs> คือไม้ในตะกร้านี้เป็นหมดเลยนะคะ เนี่ย มองดูสภาพน้องๆแล้วก็เศร้าใจค่ะ เอาแต่คิดว่าทำไมเราปล่อยให้เป็นแบบนี้แต่ว่านั่นแหละค่ะ คือมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรักษากัน ถือว่าเป็นการฝึกฝนประสบการณ์ก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็จะมาลองฝึกฝนประสบการณ์ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยค่ะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เราทำอะค่ะ มันจะสามารถรักษาน้องๆได้หรือเปล่า แต่ว่า ก็ลองไปพร้อมๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ พอเราตกลงได้แล้วว่า เราคิดว่าน้องเขาจะต้องเป็นโรคนี้นะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับโรคกันก่อนค่ะ ว่าไอ้โรคเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง และมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ คือโรคราดำ โรคจุดสีดำ หรือโรคแอนแทรคโนสเนี่ยค่ะ เขาเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ เขาจะเริ่มมี จุดเล็กๆขึ้นก่อนนะคะ เป็นจุดสีดำๆ ขึ้นก่อนเลยเป็นอันดับแรก แล้วก็จะเป็นจุดแบบพุพองบริเวณผิวหรือลำต้นของน้องแคคตัสของเรานะคะ ซึ่ง ในกรณีที่เขาเป็นหนักๆหรือเป็นเยอะๆอะค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเป็นน้ำเมือกๆดำๆออกจากแผลได้ในบางกรณีนะคะ ซึ่งไอตัวแผลสีดำเนี่ยค่ะ ตัวของเชื้อราเขาจะสร้างสปอร์ในนี้นะคะ แล้วก็จะแตกสปอร์ออกมาปนไปกับพวกน้ำพวกลม เกิดการแพร่กระจายเชื้อได้นะคะ ซึ่งถ้าเราเจอ น้องแคคตัสของเรามีโรคแบบนี้ขึ้นมาก็ต้องจับแยกออกมานะคะ เพื่อจะได้ไม่แพร่ระบาด ในโรงเรือนนะคะ แล้วก็ภายในโรงเรือนอาจจะต้องพ่นพวกยากันเชื้อราเพื่อควบคุมโรคเอาไว้ค่ะ ในการรักษาเนี่ย จากที่ อ่านมาในข้อมูลนะคะ เราจะต้องทำการคว้านไอ้รอยโรคสีดำๆพวกนี้ค่ะ ออกจนหมดเลย ถ้ามันกินไปจนถึงเนื้อน้องตรงไหนอะค่ะ ก็ต้องคว้านออกให้หมดนะคะ และไอ้เศษที่เราคว้านออกอะค่ะ ก็ต้องเอาไปเผาไฟนะคะ เพื่อฆ่าสปอร์ของพวกเชื้อราออกนะคะ หลังจากที่คว้านแล้วน้องเขาก็จะเป็นแผลนะคะ พอเป็นแผลเนี่ยเราก็จะใช้พวกยากันเชื้อราที่ใช้รักษาโรคราดำอะค่ะ ป้ายเข้าไปตรงตำแหน่งแผลแล้วก็ไม่ให้แผลเขาโดนน้ำนะคะ สังเกตอาการ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> มันจะหายหรือว่าจะหยุดลุกลามหรือเปล่า ก็ต้องมา สังเกตประเมินกันอีกทีนะคะ หลังจากที่ทำการรักษาไปแล้ว อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการรักษาในวันนี้ เราก็จะใช้ตัวฟอร์เซปนะคะ เนี่ยค่ะ ฟอร์เซปปลายแหลมแบบนี้เลย ตอนแรกกะว่าจะใช้มีด เตรียมมีดมาแล้วนะคะ นี่ มีดเหมือนมีดแกะสลักอะค่ะ ลับคมมาอย่างดีเลย แต่พอลองใช้แล้วมันไม่ถนัดอะค่ะ ก็เลยจะใช้เป็นฟอร์เซปปลายแหลมนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อน นี้ เมื่อกี้ใช้เช็ดทำความสะอาดไปบ้างแล้วนะคะ เนี่ยทำความสะอาด จริงๆมันก็สะอาดแล้วแหละ <laughs> ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์พอเป็นพิธีนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็น ยากันรา ชื่อว่า เมทาแล็กซิล ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เป็น ใช้สำหรับรักษาพวกราดำนี่แหละค่ะ เราผสมน้ำนะคะ ก็อัตราส่วนก็ตามข้างซองเลยนะคะ เพื่อนๆซื้อเป็นแบบยี่ห้อไหนมาก็ตามข้างซองที่เขาบอกส่วนผสมเลย แล้วก็จะมีพู่กันในการใช้ทาแผลน้องนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น รักษากันเลย อันนี้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เราแบบทำการรักษาโรคราดำแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นตามที่อ่านมานะ <laughs> จะต้องเอาไอตัวจุดเนี่ยค่ะ ดำๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ออกก่อน อ่ะ มาเริ่มเลยค่ะ มันโฟกัสไหมเนี่ย ออกเป็นแผ่นเลยค่ะ นี่นี่นี่จะให้ดู เนี่ย ออกเป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะ อุ้ย ไหน โอ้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  <laughs> เหนียว นี่ แผลนี้เหมือนเขาจะกินลงไปไม่ลึกนะคะ เนี่ย เป็นแผ่นๆข้างบน ยังไงนะ จะได้เห็นชัดๆ นี่ อยู่ข้างล่างก็มีอ่ะ เนี่ยค่ะ ลองดูแผลใกล้ๆนะคะ นี่ ขอบแผลก็จะเป็น เหมือนคราบน้ำคราบแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเลาะๆอย่างนี้ออกไปให้หมดนะคะ นี่ ต้องดึงออก อันนี้ในความคิดของเรานะว่าจะต้องดึงออก <laughs> ออกไม่หมดก็ต้องโทษตัวเองนะ <laughs> เนี่ยค่ะ แผลตรงนี้ก็เอาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอาพู่กัน จุ่มน้ำยา แล้วก็มาทา โปะโปะลงไปเลย ข้างล่างก็ด้วย นี่ เนี่ยค่ะ ทาแบบเลยๆไป นี่ กลายเป็นแบบนี้ไปเลย เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้แผลอื่นๆก็แงะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะขอ แงะน้องก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวางกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ค่ะ นี่ กลุ่มนี้คือแงะเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ก็จะมี ปะแป้งสีม่วงๆ อ๋อ นี่อะไรเนี่ย <laughs> ปะแป้งสีม่วงๆอยู่นะคะ นี่ ก็รอค่ะ รอจนกว่าแผลเขาจะแห้ง แล้วก็ดูพัฒนาการของเขานะคะ โดยปกติยิมโนเขาจะโตจากหัวอยู่แล้วเนาะ เขาก็จะค่อยๆโตขึ้นมา แล้วก็ไล่ไอ้แผลพวกนี้ค่ะ ที่แห้งแล้วอ่ะ ลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ แต่คงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ เพราะว่าแผลสูงมากเลยนะคะเนี่ย ส่วนต้นที่เหลือนี้ก็ต้องเนี่ยค่ะ นั่งรักษางัดแงะเขาต่อไปนะคะ จะให้ดูไอ้ตัวที่เราแงะออกมา นี่นี่นี่อุ๊ย อยู่บนกระดาษทิชชู่แหละ เนี่ยค่ะ เป็นแผ่นๆ มันจะมีอีกนะ เนี่ยค่ะ ที่เราแงะมา มันจะมีเศษอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ย เหมือนเขากินไปถึงเนื้อของน้องเลยนะคะ เห็นไหมคะ แต่แห้งแล้วนะ ร่วงอีก เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่เราแงะออกมาจากเนื้อของน้องเขา แล้วก็เนื้อเขาก็จะโบเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้เราก็จะทายานะ ไอ้เศษพวกนี้ค่ะ ก็จะไปเผาไฟทิ้งนะคะ ทิ้งไปเฉยๆ นี่คือสปอร์เขาไม่ตายนะคะ เขาก็จะแบบติดไปกับน้ำกับลมปลิวไปที่อื่นต่อนะคะ เอาไปเผาไฟทิ้งให้หมดเลยค่ะ ตัดต้นตอปัญหา ส่วนน้องพวกนี้เดี๋ยว แงะกันต่อนะคะ รักษาอาการ แต่ว่าวันนี้คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เย็นมากแล้วตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปพ่นยาเพื่อควบคุมโรคน้องๆในโรงเรือนไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปพ่นยากันรากันค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย น้ำสีชมพู ดูเหมือนน้ำหวาน เดี๋ยววันนี้เราจะแจกน้ำหวานให้กับน้องยิมโนคาลิเซียมของเรากันค่ะ เพื่อกันราดำนะ สายก็พร้อมแล้วด้วยนะ โอ้โยงเข้าไปถึงในโรงเรือนเลยค่ะ โรงเรือนรกมาก <laughs> กว่างานจะเสร็จตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะ ใช้มือถือถ่ายเนี่ย แฟลชออกแล้วค่ะ สว่างแปลกๆเชีย วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้นไม้ที่เหลือที่ยังไม่ได้ทำการรักษา เดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปทำที่บ้านต่อค่ะ ไว้ถ้าเกิดว่า น้องอาการดีหรือไม่ดียังไงเนี่ย เราจะมาถ่ายคลิปอัปเดตอาการของน้องๆให้ชมอีกทีนะคะ เดี๋ยวให้ชมตรงนี้ก่อน หลังจากที่เราพ่นยากันราไปแล้ว น้องหัวเปียกกันหมดเลยค่ะ มีแสงระยิบระยับ <laughs> เวลาสาดแสงเข้าไปก็สวยไปอีกแบบนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ วันนี้บ้านสวนกกหนามจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ มืดแล้วไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย